เฮ้ยสวัสดีครับทุกท่านครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านสู่การนะ cast เกมนะ Pokemon X กับผม Nakgamer นะหลังจากที่ part ที่แล้วนะผมติดอยู่ในทุ่งข้าวสาลีนะฮะแล้วคราวนี้เราจะเกิดเป็นโกโก้ครันช์กันนะไม่ใช่นะฮะโอเคมากันเลยฮะ จะเมื่อต่อไปกันนะผมเดินผ่านทุ่งข้าวสาลีแล้วก็เจอ Pokemon นะผมเป็นเรื่องที่คาดเดาไปแล้วครับผมผมคำนวณไปแล้วครับเราต้องเจอตรงทุ่มหญ้านี้และตัวบ้านนี้คือนกสองหัวเราจับไปได้ใน part ที่แล้วเราก็จะจับมันนะด้วยท่าไม้ตายของ Bubble ของเจ้า Squirtle ของเรานะ Squirtle Bubble Attack ห้ามตายนะเว้ย แน่แน่แน่มาโกรมาโกรเหรอฮะโกรเหรอโกรเหรอเดี๋ยวตบปิ้นเลยตบปลิ้นเลย ปุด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  เย่ฮะถึงเวลาจับแล้วนะ จับเลยลูกจับมันจับมันลูกชายจับมัน จับมันน้องสาวจับมันโปเกบอลโปเกบอลฮะจับทุกอย่างที่ขวางนะจับมันให้หมดนะจับอย่าให้หมดอย่าให้มันเหลือในโลกใบนี้จับมันฮะ เยี่ยมครับผม ไม่อยากจะคุยแล้วนะว่า Bubble Beam อ่ะอร่อยมากเลย <laughs> เยี่ยมครับ มาเลยฮะชาเมมารู ชาเมมารู สุดยอดครับสุดยอดสุดยอดสุดยอดจริง แปม Pokemon สองหัวนะฮะที่สามารถเอ่อที่ถูกค้นพบเมื่อใน อะไรเนี่ยเซนมิวเทเกี่ยวกับการกลายพันธุ์นะอ๋อค้นพบในการกลายพันธุ์แล้วก็สามารถวิ่งได้เร็วหกสิบไมล์ต่อชั่วโมงนะฮะ ทำไมต้องวิ่งเร็วด้วย <laughs> ไม่เข้าใจ ชาเมมาดูฮะชาเมมาดู กดบ้าเนี่ยต้องตั้งชื่อ Pokemon แบบนี้เนี่ย ใครที่รู้จักชเมมารูนะสามารถไปดูได้ในคลิปของ SimCity นะฮะ part ที่สามนะฮะ แนะนำเลยฮะแล้วคุณจะรู้ว่าชเมมารูคืออะไรนะฮะ หรือว่าคนที่ดูแม่งก็ยังไม่รู้ว่าชเมมารูคืออะไรฮะ <laughs> ชเมมารู has been transferred to the box one thank you for your kind attention ไปฮะ ลงฮะ ให้น้องสาวฉันจำได้ว่าแกเป็นคนแบกเป้ เฮ้ยแกเดินผ่านฉันเหรอ อ่าคุยกันคุยกัน อะไรเนี่ย เธอดูเป็นคนนักท่องเที่ยวแบบเป็นนักเที่ยวเที่ยวประจำช่วงฤดูนะฮะฉันพัดพนันเลยว่าเธอต้องการอยากจะสู้แกรู้ได้ไงวะเนี่ย แกอ่านใจฉันได้เหรอ เฮ้ยแกติดโอ้โหพี่ชาย เซนเทรสคืออะไรครับเฮ้ยอยากได้อะผมอยากได้อะชื่อตัวอะไรไม่รู้แต่ผมอยากได้เอามาให้ฉันเดี๋ยวนี้เลย สแควร์เทิลนายจะตายแล้วนายจะสู้อ่ะเนี่ยอ่ะอ่ะสู้ก็ได้วะมา Bubble Beam พ่นฟองแปะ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 โอ้ยฟองเต็มหน้าเลยเจ็บจังหืมหืม เฮ้อแกพลาดแล้วที่ใช้ท่า มันเอาไฟไฟไฟฉายส่องตรงปิกาจูผมอะเมื่อกี้ ไอคนลามก ตกปิ้นเลยนี่เนี่ย Bubble Beam แปะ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 เอ้ยเจ็บจังเลยอ่ะโอ้ยสมอยเลยตาย ยังไม่ทำอะไรเลยเห็นไหมนี่คือความผิดนะฮะสำหรับคนที่มีอาการลามกแบบนี้นะเพราะฉะนั้นเด็กๆอย่าทำตามนะ เวลาไปไหนฮะก็อย่าอย่าออกอาการมากแบบเด็กตัวเมื่อกี้นะไม่ดีนะฮะอย่าทำตามนะครับผมไม่แนะนำนะฮะอย่าทำนะฮะ ความจริงแล้วทุกคนก็บอกแม่งไม่มีใครทำหรอก <laughs> โอเคไปกันฮะผมต้องเลิกใช้ท่าวิ่งเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวโอเควิ่งได้ละว้าวเฮ้ยหนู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 เอ้ยหวัดดีจ้า แวมแวมแวมแวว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  แพนเซสไม่ได้เจอกันนานเลยนะฮะเจ้าลิงเขียว ตายซะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลิงเขียวสู้สู้กับเต่าผมไม่ได้เต่าผมกระจอกเกินไปเปลี่ยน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 โทษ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  เอ่อลิงเขียวต้องเจอกับแควกลิงผมแควกลิงนี่ทำมาจากดิน ไม่ใช่ สู้เขาจะเป็ดพะโล้ใช้ท่าไม่ตายของแกคือต้นหอม แควกแควก อ้อยอ้อยอ้อยเบาจัง <laughs> เฮ้ยเจอนี่หน่อยเป็นไง Ariel S น่ะรู้จักป่ะฮะที่บ้านมีป่ะเนี่ยฮะ รู้จักป่ะเนี่ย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 แรงไหมเนี่ยฮะเสพป่ะฮะ เนี่ย Pokemon สุดโปรดฉันเลยนะเฟยเฟอร์เฟชเนี่ยฮะ ไม่รู้ภาคภาษาญี่ปุ่นมันชื่ออะไรอ่ะผมเรียกมันแต่เฟอร์เฟชอ่ะเพราะว่าผมดูแต่เวอร์ชันภาษาอังกฤษนะครับก็เลยไม่รู้ว่ามันชื่อภาษาญี่ปุ่นคืออะไรใครรู้บอกหน่อยนะผมจำไม่ได้จริง เอ่อ should forget bite อ่ะแทน tackle ครับผมจัดไปฮะ <coughs> มา ผมมาละครกับการ cast Pokemon มากเลยผมตัดสินใจว่าจะไปทำ part ละสามสิบนาทีแต่ว่ามันอาจจะมีตัดบ้างนะเพราะว่ากล้องผมกับระบบที่ผมใช้มันต้อง sync sync ภาพกับเสียงแยกกัน เดี๋ยววันหลังจะสอนวิธีทำนะฮะแต่เหมือนกับทุกคนต้องเข้าใจระบบการถ่ายหนังเลยนะให้จริงให้ตายสิมีการ sync เสียงมีการใช้ <gasps> อัปเกรดเหรอเยี่ยมมากเลยฉันวิวัฒนาการแล้วมาเลยเป็น Wartortle ผมชอบมาก ภาษาญี่ปุ่นเรียกอะไรไม่รู้แต่ผมรู้แต่มันชื่อว่า Wartortle นะฮะ ผมดู Pokemon มาจนมั่นใจว่ามันชื่อว่า Wartortle ครับ Wartortle น่ารักค่ะน่ารักที่สุดเลยอ่ะ Oh yeah baby I so loving Wartortle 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 น่ารักน่ารักที่สุดปิกา ปิกาจูปิกาจู yes sir man yes sir you are so good man มาเลยเจ้าเต่าน้อยเจ้าเต่ามีปีก น่ารักจัง Wartortle ขอบคุณมากไอ้หนูทำให้ฉันมี Wartortle แล้ว <laughs> เฮ้ยผมอยากเล่นอันเนี้ยเดี๋ยวนะ กดยังไงเนี่ย หนีหนีมาเล่นนี้กัน ผมไม่ได้เล่นนานนะเรามาเล่นกันหน่อยเดี๋ยว จิ้มไหมหนู ผมจะเปลี่ยนสวิชเอ้ยเอาเอา Fennekin ก่อนเล่น Fennekin ก่อนผมชอบ มามาเล่นกัน มีมีมีปากกาขอโทษนะฮะเฮ้ยหนูไม่คุยกันนะ what what คุยหน่อยดิ จิ้งจอกตุ๊ดลูบหัวหน่อยลูบหัวหน่อยลูบหัวลูบหัวลูบหัว yeah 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 you like that man yeah oh yeah you like that <laughs> so oh yeah yeah oh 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 yeah yeah เฮ้ยเฮ้ยนี่นี่นี่มันจับอะไรเนี่ยเดี๋ยวที่เป็นตัวผู้เนี่ยถ้าเป็นตัวนี้นี่ผมโดนหาว่าล่วงละเมิดทางเพศปะเนี่ย <laughs> เฮ้ย sexual harassment ปะเนี่ยเฮ้ยมามา oh yeah oh ooh ooh yeah oh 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 yeah mm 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 you like that yeah you like that man you like that yeah slap that bitch man slap that bitch yeah slap that bitch man ตบมันตบอีหนูตบอีหนูเอ้ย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 อืมอืมอืม yeah oh oh yeah เออฟินฟินทำหน้าฟินทำหน้าฟินอืมชอบอ่ะดิชอบอ่ะดิแดกแดกแดกเข้าไปแดกเข้าไปนี่ขนมเขียวแดกเข้าไปอืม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  <laughs> รักฉันละดิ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 ตบหัวหน่อยตบหัวหน่อยอ่าอ่า yeah you like that man you like that yeah you like that <laughs> so good man โอเคพอละไปละไปละฉัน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 ต้องไปทำงานผมจะลองเล่นกับตัวอื่นดูนะผมลองเล่นกับ Squirtle เดี๋ยวผมชอบ Squirtle เอ่อทำไงวะเดี๋ยว Switch นะอืม Squirtle Squirtle มาลูบหัวหน่อยดิไอ้หนูห้ามนอนนะเว้ยมา Hey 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 you like that man you like that man yeah you like that yeah ลูบเม่งหน่อยลูบเม่งหน่อยขอลูบเม่งหน่อยขอลูบเม่งหน่อยมาลูบเม่งเฮ้ยหนูลูบเม่งหน่อยลูบเม่งหน่อยมาลูบเม่งหน่อยลูกเอ้ยน่ารักจังเลยน่ารักจังเลยน่ารักจังเลยน่ารักโอ้ยดีใจหาป้อ <laughs> น่ารักจังเลยขอลูบพุงหน่อยลูบพุงหน่อยเอ้เอ้ฟินนะฟินนะฟินนะฮะฟินแล้วเกาพุงเกาพุงเกาพุงอู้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 ไอ้ความสุขอะ <laughs> มาลูบลูบแขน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 อู้ลูบแขนลูบแขนลูบแขนว้าวว้าวว้าวจับปิกาจูหน่อยจับปิกาจูหน่อยไม่ใช่ โอ้ยโอ้ยดีใจจับปิกาจูแล้วดีใจเหรอ เนี่ยลูบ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 น่ารักน่ารักไอ้หนูน่ารักเย่เย่ดีใจไอ้อามึงก็ดีใจนะเออแดกเข้าไปมีอะไรให้กินบ้างเนี่ยเฮ้ยอาหารจะหมดแล้วต้องซื้อที่ไหนฮะมีใครรู้บ้างก็ซื้อที่ไหนเอาแดกเข้าไปแดกแดกอืม You love it oh yeah yeah you love it yeah so good oh yo yo เต้นระบำหาเหรอโหดูดีใจแล้วเต้นระบำเต้นดิเต้นดิอ่าฟิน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  <laughs> ดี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 สนุกจัง <laughs> โอเคพอแล้วพอแล้วไปเรื่องอื่นไว้เราเล่นกันต่อใครก็รู้ใครบอกทีว่ามันซื้อซื้อได้ที่ไหนนะไอ้อาหารนี่หรือว่าผมจะรู้ทีหลังเพราะงั้นอย่า spoil ก็ได้อ่ะมาอย่า spoil อย่า spoil เฮ้ยอย่าอย่าเพิ่งผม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 ต้องเอา Fennekin ไว้ก่อนผมชอบ Fennekin โอเค มาสู้กันเลยเจ้า Pokemon เฮ้ยผมจับแล้วไม่เอาสกิโดไปไกลเราต้องการ Pokemon ตัวใหม่ฮะ ทุกคนต้องการดู Pokemon ตัวใหม่ไม่ต้องการ Pokemon ซ้ำๆนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหนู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  อยากลงท่าใหม่อ่ะอยากโดนกัดปะอยากโดนกัดปะอยากโดนป๋ากัดปะงำนี่งำงำโอ้ยอร่อยป้าโอ้ย ดุกดิกดุกดิกเหรอดุกดิกเหรอดุกดิกเหรอดุกดิกกับป๋าเดี๋ยวป๋าจัดให้น้องสาวเดี๋ยวป๋าจัดให้เอ้ยมันน้องชายนี่หว่า น้องชายเฮ้ย กัดมาลูก แย่ <coughs> ตายฮะ อะไรที่มันตลกตลกก็ดูไปฮะอะไรที่ไม่ดีอย่าทำตามนะโอเคนะ เราเราดูกันอย่างสร้างสรรค์นะวันนี้ ผมถึงเมืองใหม่ยังเนี่ยเฮ้ยถึงเมืองใหม่แล้ววู้ฮู้ แคมเฟียทาวฮัลโหลคลิปทำงานแล้วครับอะไรเอ่ยไหนดูสิ ใครทักมา Thank you for your using the Hello Caster ขอบคุณที่ใช้นะฮะ Listener Lab develop the Hello Caster to make the Pokemon Trainer โอเคฮะต้องต้องการติดต่อกันนะฮะขอบคุณมากฮะ แล้ว Pokemon Trainer richer fuller and more convenient โอเคฮะแล้วไงต่อฮะ ขอบคุณมากครับจะบอกว่าแกทักมาแค่นี้นะ โหยนี่มันไม่ต่างจากแบบไอ้พวกโทรศัพท์ปลายทางที่โทรมาบอกว่าเฮ้ยเฮ้ยสวัสดีค่ะวันนี้หนูวันนี้มีข่าวจากสำนักงานนี้นี้คุณสนใจทำร่วมกิจกรรมแล้วให้กูเสียเงินเนี่ยนะไม่เอานะอย่านะอย่าทำไม่ดี คุณลุงสวัสดีครับ ถึงเวลาแล้วอีกครั้งหนึ่งที่ Lazy Luck will be back soon คืออะไร Lazy Luck จะกลับมาใครอะ I have no idea Pokemon Center อยู่ไหน นี่ฮะ Pokemon Center เสร็จแล้วเฮ้ยเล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 ยหนูเลยเลยเลย แวบแวบ แวบโอเค คุยกันหน่อย Pokemon Center ขอบคุณมาก มีร้านขายเสื้อผ้าไหมจะไปซื้อเสื้อผ้าให้อีหนูนี่ใส่ เดี๋ยวป๋าซื้อให้อีหนูเดี๋ยวป๋าซื้อให้มา มาหนูอยากได้อะไรบอกเดี๋ยวป๋าซื้อให้มาคอนโดบ้านรถที่ดินเดี๋ยวป๋าซื้อให้แต่หนูไว้ผ่อนเองนะ <laughs> ไหนดูซิมีอะไร คุยกันก่อน Hey there ฉันจะให้เธอนี่สำหรับนี่ so tell your friend to come อ๋อว่าคุณมาที่นี่ Ultra Ball oh yeah I love it I love it นี่เป็นอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวนี่คืออะไรนี่ Pokemon ยิมปะเนี่ย โอ้ยโอ้ยวิ่งเร็วไปให้ตายสิเดิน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 รู้จักเดินบ้าง Shadowblue Castle เอ่อ แล้วไง นี่มีอะไรฮะ นี่คืออะไร เอ่อ town town where you can test the age ทดสอบอายุคืออะไรวะ เข้าไปดูดิ ที่นี่คืออะไรครับผม ฮัลโหล สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงแรมแคมเฟีย ฉันคือเจ้าของโรงแรมเป็นคนคุมประตู Concierge Ball Help แล้วก็ Housekeeping มึงทำทุกอย่างเลยเนี่ยโห เป็นสุดยอดคุณพ่อบ้านนะ ทำอาหารด้วย โอ้โหแหม ไม่เหนื่อยเหรอฮะ ในนี้มีอะไรให้อ่านบ้าง มีของลับไหม มีอะไรให้เก็บมั่ง พอแล้ว ฉันรู้แล้ว ขอบใจ เล่นสเก็ตในนี้ได้ไหม ไม่ได้โหเศร้า ทำไมนายไม่ฉันเล่นสเก็ตในนี้ เฮ้ย หนูน้อยบัดดี จิบดิบดิบดิบฮัลโหล เอ่อ ถ้าเกิดคนมานี่ เอานี่ไปด้วยแล้วกัน Full heal ขอบคุณมากครับ แล้วได้อะไรขึ้นมานอกจากนี้ ขอบคุณมาก ในห้องนี้มีอะไรฮะ ไม่มีฮะ จะลองขึ้นไปข้างบนดูนะฮะ ผมต้องพักฟรีแน่เลย Hello, what are you doing? Where is this place? What I'm doing here? I have no idea. สวัสดีครับลุง Hey! Hey, how is going, friend? <laughs> นึกว่าจะด่าเราสิครับ ผมคือ มิสเตอร์ Bonding the expert of all power อ๋อคนเมื่อกี้นี่ ใช่ฉันถามอะไรสักอย่างได้ไหม เกี่ยวกับเคสที่ว่า เออเธออยากเธออยากได้ยินคำอธิบายเกี่ยวกับ O power หรือเปล่า Yes แน่นอนฮะ O power นั้นคือพลังที่ลี้ลับในการทำให้ทุกอย่างเป็นไปได้ อย่างเช่น Pokemon นั้นจะสามารถแข็งแกร่งขึ้นแล้วก็ได้เงินมากขึ้น ซึ่ง O power เนี่ยจะอนุญาตให้เธอสามารถแชร์บางสิ่งบางอย่างที่ดีกับเพื่อนๆของคุณได้ แล้วก็ One Thing อ๋อ Nature Bond ทำให้เกิดความสัมพันธ์ในทางแบบธรรมชาตินะ แล้วมาเริ่มต้นกันเลยดีกว่า โอเค Bonding time What O power for มิสเตอร์ Bonding ขอบคุณมาก คุณสามารถใช้ เอช พี Attack Power Level หนึ่ง ได้ โอเค now เอช พี Attack increase to เอช พี Attack Stat โอเค คุณสามารถใช้ O power ได้ที่ พี เอส นะฮะ แล้วก็ใช้เมื่อเมื่อยิ่งคุณใช้มากเท่าไหร่ เลเวลของมันยิ่งมากขึ้นเท่านั้น แล้วก็ อ๋อ ใช้มากสุดเท่าที่เป็นไปได้แล้วกันนะ Well then I do believe I shall take my leave right now เอาแกเพิ่งจะมาพักแล้วแกก็จะไปแล้วทิ้งห้องฉันนอนนะ เออเออดีว่ะ นอนละ นอนนอนนอนไม่ได้ฮะ เสียใจ ปิดไฟได้ปะปิดไฟ ไม่ได้ ปนปนได้ไหมปน วิ่งเข้าไป ห้องนี้มีอะไร ไม่มีฮะ ห้องนี้มีอะไร โอ้สวัสดีคุณแก เอ่อ ที่นี่มีฮอตมีบ่อน้ำพุร้อนหรือเปล่าเนี่ย ฉันมาจากไอ้ที่ที่ฉันจากมานั้นเป็นที่ที่มีบ่อน้ำพุร้อนอยู่ข้างๆกับ Pokemon เซ็นเตอร์ มันยอดเยี่ยมมากไปเลย ขอบคุณนะ บอกฉันทำไม เฮ้ย รู้ว่าเราจะมีcutscene ที่ว่าเข้าไปในห้องอาบน้ำเนี่ย ว้าวว้าวโอ้ว้าว Pokemon what are you doing to my life นะฮะ <laughs> ไม่ดีฮะไม่ดี อย่าทำตามฮะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้หนังสือน่าจะคุยได้ ขอเขียนหนังสือหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวมันน่าจะคุยได้ คุยได้ปะถ้าคุยได้ผมว่า happy เลย คุยไม่ได้เว้ย คุยไม่ได้วะเสียเที่ยวกลับแล้ว ไม่เป็นไรฮะ โอเค มา ไปที่นี่กันต่อ ว้าววัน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 ว้าวโอ้ยดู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 เลยเลยเลยคุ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 ยอีหนูคุย คุยดิเว้ยคุยอีบ้าคุย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ เอ่อยินดีต้อนรับเข้าสู่อ๋อยินดีต้อนรับเข้าอ่า ผู้มาเยือน take this for เอานี่ไปสำหรับ Pokemon คุณเบอร์รี่จุย ภาคนี้ไม่มีเบอร์รี่ให้ใช้เหรอฮะแบบต้นเบอร์รี่อะไรเงี้ยผมชอบมากเลยนะระบบนั้น ไปละอ้าวเฮ้ยไม่ให้ไปเหรอเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเลยอย่าเพิ่งไป เธอที่จะไปที่ไปจากนี่โดยที่อะไร without even visiting Channel ขอต้องไปเที่ยว Channel Castle ก่อนอ๋อ you missing all of half of the joy of life โอเค โอเค เข้าใจแล้วฉันไปก็ได้ ฉันไปก็ได้บ้าเอ้ย ห้องนี้มีอะไรฮะ อ่าหนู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 คุณ maid คุยกันคุณ maid ฮัลโหลเฮ้ย เฮีย take this อยู่ๆก็เอามาให้ sweet heart เฮ้ย อะไรเนี่ย เอา sweet heart ใส่ medicine pocket ขอบคุณครับ คืออะไรวะ ขอดูหน่อย sweet heart คืออะไรฮะ sweet heart คืออะไรฮะ เอ่อ sweet heart ultra ball คืออะไรอะ sweet heart เป็น piece of coiling sweet chocolate อ๋อ when consumed is restore อ๋อ โอเค ช็อกโกแลตที่กินแล้วเพิ่มพลังให้ Pokemon ตั้งแต่ผมได้ของมาผมกินอะไรเองไม่ได้สักอย่างนะ คนในเมืองนี้ไม่สามารถกินอะไรก็ตามที่พวกมันให้มาได้นะ ในทุกวันนี้ Pokemon ธาตุ fairy นั้นเป็นที่นิยมกันมาก หรือเปล่าไม่ใช่ are giving off good vibe อ๋อเป็นมีประโยชน์มาก เอา Pokemon ธาตุ fairy ไทยไหมฉันดูหน่อยได้ไหม ไม่ never ผมเคยโดนหลอกมาแล้วฮะ มันไม่ให้อะไรผมเลย ฉันจะไม่ให้อะไรแกทั้งนั้นแกฉันเกลียดแกตั้งแต่ภาค Y Black White แล้ว ผมเคยเล่นแล้วแม่งบอกบอกว่าเอา Pokemon ที่เป็นเกี่ยวกับ season ให้ผมดูหน่อย พอให้ดูปุ๊บบอกว่า โอ้ นั่นมัน Pokemon ที่เป็น season นี่นะ ขอบคุณมากเลยแล้วมันก็ไม่ให้อะไรผม ฉันจะไม่ให้อะไรแกทั้งนั้นไอ้หนูดูว่ามันได้อะไรวะ ถ้ามีอะไรได้บอกเลยนะ ผมจะได้เอาเฟลบี้มามาให้มันดู เฟลเบ้นะเฟลเบ้ไอตัว ธาตุธาตุแปลกๆอะ เกมห้องนี้มีอะไรฮะ ผมดูร้านนี้ยังเนี่ย ฮัลโหล <coughs> เฮ้ยนี่อะไรเนี่ย โอ้ว้าว Yo hey there is going I'm just check this out you know what I'm doing here I'm keeping the พี ซี box running อ๋อทำเป็นคนที่ดูแลระบบ พี ซี box นะ Bill Kanto In Kanto asked for me to come here อ๋อ บิลที่อยู่คันโตนี่มันตั้งแต่ภาคนู้นเลยตั้งแต่ภาคเลสเอ้ยตั้งแต่ภาคนู้นเลยนะ โคตรเก่าอ่ะ ให้ตายดิโห โอเค เอ่อ box battle box อะไรเนี่ย battle box battle box a lot เอ่อ penny wise blink อ๋อโอเค เข้าใจเข้าใจละพอพอไม่ต้องพูดละรู้แล้วเรื่องเรื่องแล้วรู้เรื่องแล้วเสียเวลาเปล่าพอพอเข้าใจแล้วอุ้ยอย่าพูดมากพอแล้ว โอเค ฮัลโหล take this เจ้าหัวขโมย อ๋อนึกว่าบ้าฉันท่า theft ท่าขโมยของนะ ใช้แล้วทำให้สามารถขโมยของได้จาก Pokemon นะ ผมจำได้ ตั้งแต่ภาคอื่นก็มีท่านี้ใช้อะ โอเค boot on พี อาร์ video โอเคนะ ได้เลยขอบคุณมาก ทุกคนครับ ผมเรื่องจะบอกฮะ คือผมอยากจะ cast ต่อฮะ แต่ว่าในจังหวะนี้เนี่ย ตั้งแต่ part ที่แล้วนะ ผมมา solo cast ต่อตั้งแต่ part ที่แล้วนะ และสิ่งที่เกิดขึ้นกับผมตอนนี้คือหลังผมยอกครับ ด้วยอาการที่แบบ position ผมนั่งมันไม่เหมาะกับการเล่นเกมนะ ซึ่งทำให้ผมเป็นเหน็บชาและหลังยอกมากตอนนี้ นี่แหละฮะความอายุคนมันไม่แน่นอนนะ เพราะฉะนั้นนะผมจะขอบอกทุกคนว่าผมขออนุญาต pause ไปก่อนแล้วกันนะ ไว้เจอกันใหม่ part ถัดไปกับ part ที่ สิบเอ็ด นะฮะ แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปใน castle นี้กัน ไปเข้าไปในปราสาทที่อยู่ตรงหน้าผมนี้กันนะ ซึ่งผมขอ pause ไปก่อนจริงไม่ไหวจริงผมรู้สึกว่าปวดหลังมาก เพราะว่าผมนั่ง cast มาอย่างนี้ติดต่อกันหลายวันแล้วไม่ไหวจริง คนแก่อย่างเงี้ยเห็นใจหน่อยนะ part นี้ขอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่ใน part หน้ากับการ cast เกม Pokemon นะผมสำหรับวันนี้ขอบคุณที่คนที่มารับชมรับฟังกันมาก ผม Nakgamer สำหรับวันนี้ไปแล้วฮะบ๊ายบาย